คือพอเห็นมันก็แจ้งไหมเนาะแจ้งอะไรแสงแดดตอนนี้พอเห็นแจ้งก็สบายดีพี่น้องมาสึกวยทุกคนสมองสมองพ่อกับที่เก่าพี่น้องมาเนี้เขาสิไปตุลาพี่น้องพ่อกับซองพอน้องน้ำโสร่เอาไปตุลากพี่เขาเอาเดี๋ยวเอาฝุยฮะอาจจะอาจจะไปหามอพี่น้อง ไปห oh, ้ามอก็มันนี้ฮะจะไปหาหมอยิมุกดาหานยู่งเราเ้ามเอยไปเลยให้จิไปมุลาหานก่อนยิ่งเราก็ไปทูม่องกับพอเศร้าพี่น้องโได้มีแม่ใหญ่เดี๋ยวมีใหญ่ไปก่อนมีแม่์หักเขาทางเมืองนอกเมันถางเงินมาให้ว่านี้พี่น้องข้าไปหาหมอพี่น้องศรีลอยศรีลอยเหรียญพี่น้องสามลอยเลียนศรีลอยเลียญเนาะ เงือเปลี่ยเบังนก็ขอบพระคุณเป็นหลายๆเนาะเป็นเป็นอยู่ดีแม่งสุภาพแข็งแรงเนาะแต่บวงหัวาสิไปห้องมอหรือไปคลินิกพี่น้องไปเบิ่งไปซ่อมนรงกันเด้อพี่น้องกำลังกินรถกำลังฮอดกำลังฮอดรถพี่น้องอยู่ปากซองตัวน,นี้กันอืม ตอนนี้กำลังนั่งทารถรถกำลังเสียออกพีน้อก็ฮอนชื่อรถสวรรค์กะดี่มกนบดลก็ใ่คนไลตืบพี่น้องมันี่คนไล่ตืบพี่น้องบุไดมาโดดเลยมาโดดได้สี่ปี มอนอยู่พอคิวหนึ่งไปแล้วพน้องอันนี้ช่วงท้ยคิวสองเดี๋ยวสองี่น้อักดิเหตุการณเราะดคิดพี่น้องวัดสพลเหคนซื้อ้าพี่น้องของก่อนน้ำโซ่แต่ของแม่น้ำโซ่เราพานพี่น้องแม่นเาพดคนเดียวแม่นขึ้นรถไปไทยกำลังจะขึ้นรถพน้อ ไปพื่อนกินกันแค่งนาดมาบบ่อนอันนี้ก็มาพอเบามีกันนู้ไหมเามีแล้วไปจีปเที่ยวกันมาเที่ยวไทยไปนึโดยโดยวงต่กระเป๋าเนาะกระเป๋าวางหญ่แไงน่ะมากับพ่อนาพ่นโดยโดยมาพ่อบาบออีกอันอเพาะว่ามาพ่อนมาแต่เศ้า โดยมาแต่พกโม่งออกมาแต่เงื่อนมาผัดมาแต่เส้าพี่น้องมาผัดบัตรจะบอข่านบ้านเนี่โอ้ยแหลนสมุนเป็นว่าอย่าเห็นบัตร้าวพี่น้องไหมเอาตรงเอาขึ้นแล้วเนาะเอาขึ้นแล้วพ็วเอายนะู่คิวนั่นละพนังไมใช่ก็ได้แต่ตอนขึ้นนี่ดโดยโดยไปขึ้นก่อนกำลังฮอดแม่น้ำคลองพี่น้องกำลังสิข,ขามสะพานลาวไทยพี่น้องเลยเดินทางอีกแล้วพี่น้อง ตกน้ำจังได้อยู่ในครัวบางใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะโทรศัพทุลสับก็มีรถอยู่คนก็เต็มรถพี่น้องบ่เต็มคันนี่นะคั้นห้ามาเม well. ื right? <S <s ่อกี้เน so totally. ี่ยเต็มที่พี่น้องทิ้งข้างนั้นข้างนั่นก็สิเป็นฝั่งไทยพี่น้องข้าซ่าเพี่น้องันนี้ขฮาซ่าพี่น้องวันนี้ขั้นบ่ท่านรถคันหนึ่งแล้วขันทั้นคันที่สองะว่าบัตรพอน้ำโซ่พาสปอร์ตคนเนี่ยมันบ่อหอดทุกเดือน มันชีบิดอายุแล้วเพิ่นก็เลยบ่ให้ยขามพี่น้องเพิ่นบ่ให้ไปไทยแล้วก็เลยต้องมาขอบัตรข่าวไปหาหมอน้ำเพิ่นพี่น้องนี่ยแสนสามประเดนเพิด์นแสนสามอีกแล้วพี่น้องเองก็คือลายพี่น้องยังแสนสามแสนสองร้อยสามร้อยบาทประมาณสองร้อยก็ว่าแต่ของแม่น้ำโศกเนาะพลาดด้วยพอแม่น้ำโศกของก็เห็ุได้หาผีพี่น้องน้ำเพิร์นเห็ุชิบผีแหละมันก็เป็นฟางไทยมุกดาหารพี่น้องสบายดีมุกดาหาร ม่นมุกละหารถึงเม่นบ่แม่นแล้วมุกได้ตัวนี้นะก็แม่นแต่ว่าขามคนละคนละฟังเม่นแล้วขามกับมุกถ้าเรได้ไปท่องไปเที่ยวเราพี่น้องว่าห้าสิปห้ามอคิดฮอดหมอไปคือเก่าคือเดินมาละโดกเก่าโปส่าจักเถื่อพี่น้องไอ้ของโอน้ำโศกบนเป็นของแม่นน้ำโศกได้แล้วก็ฮอตด้านอลไรพี่น้องฮอตด้านแล้วไทย เขาก็ออกมาจากด้านล้วหัดแดนไทยด้านทไทยสวยงามมหังการยเฮ้ยดูสิสดีสู้ดีเป็นไงล้ะพี่น้องบ่าวมีบ่าวบ่อยไปเที่ยวสุรินเพิ่นมาทรงเอื้อยเพิ่นพี่น้องเลยแต่ว่าตอนห้ากับร่างสิจังไหน ไปแล้วนะปะไปน้องเขากับจิไปแล้วพี่น้องเขาไปนั่งสามล้อไปนั่งกำลังออกนะออกเดินทางพี่น้องนั่งสามล้อกินิกงเราบอกบอกเราบอกยู่ในใจบอกได้คกินอิ่งกันนะหมอยังปิดไม่มีห้องกระดูกเรือมีห้องตา ภายในเนี่ยบอกคู้บบอ้ไรท่ไก่ก็แบบอันอันนะจักกุบนมอกซ่อเนี่ยบอสไฟพาไฟดีกว่ามอยังนะมอยังนะมอยังนะก้ยอเลยเป็นขีดิบบอกเออไพลาพาไปยัเ้าเออดีไมเป็นเนี่ยบอค่อยสะดวกกันเออเนเนี่ยเปนเนี่ยคนบอสนคล้ายกันนี่ยมันเป็นคนบอกว่าเป็นปูนเออโดยโดยไปขึ้น อลุงลุงพเนน้ำพี่น้องเออใบถั่แห้งมาถากดอกาอวดีได้พี่น้องเอ้นนเือจานะแลดีแลดีแลดีขนาดโดยวดดีวักระต้วต้มไดลุงเปิ้ลสีผ้าไบพี่น้องเปิสานทียวโดยโดยเมื่อสบ่มแลันเ่ยข้คนบอกนะพี่น้องนี่บอคนบอกว่าเอาใบถั่แห้งมาต้ม เป็นยังไงมันถือใครเองมันโอ้สาถูน้ำส่าวยวที่แรกันเป็นหอแล้วดดดโดยแล้วก็ลังออกนี่ร้องเปใหญ่แล้วในน้ำหายามรอเพิ่นบป็ห้งพาเพิ่นว่าเอาไปตัให้มาต้มกินแล่เศาของเพื่อนแตเพิ่นเคยเปล่นโดยโอ้ได้มาแต่เล่าเนาะโดยโดนโอ้ตะกี้ยุ่งโอ้ตะกี้ Ừ, men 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 xà, thiên, nó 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 ừ, Mened, men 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 แม่ควเพลินเยี่ยมกัยัดกันแล hm ้วนี่กันแม่นแล้วจะส่งกันแม่นแม่นโบเสียงแม่เนี่ยโบชูจะเทือก็มาหอดคลินิกก็มาหอดโรงบ่อโรงพยาบาลได้พี่น้องคลินิกโรงหมออินเตอร์นักทหันอินเตอร์เนาะร่างวัดเพิ่มดันพี่น้องมาหอดแล้วโรงพยาบาลอินเตอร์ าบุกคยมาจากเถลือมากัางแเลพี่น้องถ้าไปถามคลินิกตรงไทรบอลพราะเพิ่นมันบ่มีอุนตาซ่าเขาก,ก็เลยต้องมาโรงพยาบาลอินเตอร์แต่เพิูดมาบอกว่ามันแพงแพงเขาก,ก็ต้องมาเนาะพี่น้องเนาะแข่งเลกของชีวิตพี่น้องเพราะกำลังใจนี่เด้อพี่น้องเอ้ยกำลังนั่งขาคิ้วพี่น้องเอ้ย เอาให้คนเห็นนะม้งเนาะถัาใส่กององละเลาะหอบที่พี่น้องก็เข้าไปเลาะหาคลินิกเดี๋ยวมันบ่ได้มันบ่มีอุนตาซ่าเขาก็ต้องมาโรงพยาบาลพี่น้องอินเตอร์มุกดาหารอินเตอร์ชนแนลขับเบื้องค้นตรวจน้ำตาลนะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็ยังรอตรวจบอกเอบดี้เบิ้งเดี๋ยวตรวจเป็นจังได้ห้าจังสิบบอกอีกเท่านะพี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็ยังรออยู่เดี๋ยวจะหงาย ยันเพิ่นหา่าแต่เพิ่นบ่หายดอกพิ่นาบาบันไม่ได้เนบ่ามุวนมาบ่นนะว้าวาเบื่อ,อขอึ้นเนี่ครับพ่อพอดีเอฟซีมหาพี่นอ้องมีเอฟซีมหามเป็นพอหักของบ่าวไสพี่นอ้องเพิ่นมาหาเพิ่นหูว่าเฮามาโรคบาดอันนี้เพิ่นก็มาหาเฮาพี่นอ้องเฮาก็ดีใจเนาะพี่นอ้นองเนาะที่เพิ่นมาเยี่ยมมาเยามเฮา กำลังออกมาแต่ห้องตรวจพี่น้องเข้าไปเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยไปนหน้าห้องยาหน้าห้องยาบ่นี่ออกมาแล้วพี่น้องเข้าไปห้องตรวจชั่วโมงหนึ่งออกหมดห่วยเห็นมืดด้วยปั๊บไปจ่ายเงินใก่อนมป้าเพิ่งออกมาหน้าเราก็มาอะลยาพี่น้องกำลังทาเปนจจายยาเข้ากันเก็บเผาพิณธานีพี่น้องทาติดใจกินเรื่องคนใดก็เซได้พี่น้องวํนไรก็ เดี๋ยวคิดนะครับพอพอกัน